ศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติ วันนี้ประเทศไทยได้เข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ แล้วเราทุกคนพร้อมหรือยังที่จะดูแลผู้สูงอายุอย่างถูกวิธี เพื่อเพิ่มเติมความสุขทางกายและใจ และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนให้กับสังคมไทย ศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติ ก่อตั้งขึ้นเพื่อให้ผู้ป่วยสูงอายุที่ผ่านพ้นการเจ็บป่วยในระยะเฉียบพลันแล้ว แต่ยังต้องการการดูแลรักษาในช่วงรอยต่อระหว่างบ้านกับโรงพยาบาล เพื่อให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตต่อที่บ้านได้ และสามารถป้องกันการกลับมาเจ็บป่วยซ้ำซ้อน หรือต้องกลับมารับการรักษาในโรงพยาบาลซ้ำอีก รวมถึงเป็นต้นแบบองค์กรความรู้ อันจะนำไปเผยแพร่ให้กับโรงพยาบาลต่างๆ ในประเทศไทยและสังคมต่อไปอีกด้วย ขณะนี้ได้ดำเนินการก่อสร้างระยะที่หนึ่งสำเร็จแล้วร้อยละ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า โดยจะเปิดให้บริการในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกอบด้วย อาคารผู้ป่วยนอก อาคารผู้ป่วยในหนึ่ง อาคารศูนย์ฟื้นฟูผู้สูงอายุ ศูนย์สูงวัยสุขภาพดี และอาคารสนับสนุน รวมถึงพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระบรมราชชนก สำหรับระยะที่สอง จะเริ่มดำเนินการก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบด้วยอาคารศูนย์วิจัยและฝึกอบรม อาคารผู้ป่วยในสอง อาคารสถานีไฟฟ้าย่อย และครุภัณฑ์ทางการแพทย์ที่มีความทันสมัย และเป็นมาตรฐานในการตรวจรักษา โดยอาคารผู้ป่วยในสอง จะมีการสร้างหอผู้ป่วยสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะสมองเสื่อมเป็นแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งการออกแบบจะมีความแตกต่างกับหอผู้ป่วยทั่วไป และลักษณะการดูแลเฉพาะเจาะจงสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะสมองเสื่อมและภาวะซึม สับสนเฉียบพลัน อีกส่วนของอาคารจะสร้างศูนย์รังสีวินิจฉัยก้าวหน้า ภาพรวมจึงเป็นอาคารที่พร้อมให้การดูแลรักษา และสร้างวิทยาการด้านสมอง และระบบประสาทสำหรับผู้สูงอายุแบบองค์รวม และครบวงจร ให้ทัดเทียมกับระบบการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุในระดับนานาชาติ นอกจากนี้ยังมีอาคารศูนย์วิจัยและฝึกอบรม อันจะนำไปสู่การสร้างองค์ความรู้ และการถ่ายทอดวิทยาการแก่บุคลากรทางสุขภาพทุกระดับรวมถึงการดูแลผู้ป่วยสูงอายุสมองเสื่อม เช่น ญาติหรือผู้ดูแลในสถานบริบาลต่างๆ ซึ่งเราคนไทยทุกคนคือกำลังหลักสำคัญในการร่วมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี สร้างการรับรู้และความเข้าใจแก่สังคมไทย จากครอบครัวสู่คนทั้งประเทศ ให้พร้อมสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างยั่งยืน ศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ดำเนินการก่อสร้าง ณ ถนนเลียบคลองสี่วาพาสวัสดิ์ ตำบลนาดี อำเภอเมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร ที่นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของรอยยิ้มของครอบครัวไทย ให้คนทุกวัยหันมาใส่ใจ ดูแลกัน เพื่อเพิ่มความสุขทางกายและใจนำองค์ความรู้ที่ได้จากที่นี่ไปใช้ในการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนให้กับสังคมไทย ขยายต่อยอดสู่ทุกจังหวัดทั่วประเทศในด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุนำไปสู่การเป็นต้นแบบการดูแลผู้สูงอายุให้สมบูรณ์ทั้งในระดับประเทศและภูมิภาคอาเซียน ศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติ ต้นแบบการดูแลผู้สูงอายุเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน